เกาหลีเหนือประเทศที่แยกตัวโดดเดี่ยวออกจากโลกภายนอกและประชาชนก็ยังถูกจำกัดเสรีภาพมากที่สุดในโลกวันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ วิธีที่คนเกาหลีเหนือใช้หลบหนีออกจากประเทศถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมได้เลยครับ เขตปลอดทหาร เขตปลอดทหารเกาหลี ดี เอ็ม แซด แผ่นดินที่วิ่งตัดคาบสมุทรเกาหลีจัดตั้งขึ้นตามบทบัญญัติแห่งข้อตกลงการสงบศึกเกาหลีเพื่อใช้เป็นเขตกันชนระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เขตปลอดทหารเป็นแนวกั้นชายแดนซึ่งแบ่งคาบสมุทรเกาหลีออกเป็นเกือบเท่าๆกันมีความยาว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรและกว้าง สี่ กิโลเมตรแต่ถึงแม้ภายในโซนนี้จะห้ามทหารเข้าไปแต่ความอันตรายของมันคือยังมีทหารจำนวนไม่น้อยที่คอยเฝ้าบริเวณนี้แถมยังมีทุ่นระเบิดที่พร้อมสังหารชีวิตของผู้บุกรุกนี่จึงเป็นเรื่องยากที่คนธรรมดาจะผ่านเส้นทางนี้ไปได้แต่มันก็ยังมีความเป็นไปได้เพราะในอดีตที่ผ่านมาทหารของเกาหลีเหนือมักใช้เขตปลอดทหารนี้เป็นที่ลี้ภัยเนื่องจากพวกเขามีความชำนาญในเส้นทางนี้เป็นอย่างดีและเมื่อทหารเหล่านี้หลบหนีออกไปได้สำเร็จรัฐบาลเกาหลีใต้ก็มักจะมอบสัญชาติเกาหลีใต้ให้เพื่อให้แน่ใจว่าผู้ลี้ภัยเหล่านี้จะไม่ต้องถูกส่งกลับไปเพื่อถูกประหารชีวิตที่ประเทศบ้านเกิด ทะเลเหลือง ทะเลเหลืองคือพรมแดนทางทะเลระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันสิบแปด ทะเลเหลืองได้ถูกจัดตั้งเป็นเขตสันติภาพระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เส้นทางนี้ถือเป็นเส้นทางที่สั้นและง่ายสำหรับการหลบหนีอันตรายเพียงอย่างเดียวของที่นี่คือกองทัพเรือเกาหลีเหนือที่พร้อมจะสังหารทุกคนที่ผ่านน่านน้ำแห่งนี้และถ้าเตรียมการมาไม่ดีหรือว่ายน้ำไม่แข็งพอการที่จะสิ้นใจหรือถูกสังหารจากทหารก็ไม่ใช่เรื่องยากและการใช้เรือก็ไม่ใช่เรื่องดีเพราะเรือจะทำให้คุณตกเป็นเป้าหมายของเหล่าทหารง่ายขึ้นแต่ถึงแม้การว่ายน้ำอาจจะฟังดูเป็นเรื่องยากแต่ในอดีตก็มีนักว่ายน้ำที่เก่งๆหลายคนได้ใช้เส้นทางทะเลเหลืองแห่งนี้ในการหลบหนีได้สำเร็จโดยเกาหลีใต้ก็ได้มอบสัญชาติให้กับพวกเขา ทะเลญี่ปุ่น ทะเลญี่ปุ่นถือเป็นเขตแดนปกติที่คั่นระหว่างเกาหลีเหนือและญี่ปุ่นโดยมีพรมแดนเกาหลีใต้และรัสเซียล้อมรอบเส้นทางนี้ถือว่าเป็นเส้นทางที่ดีและพอมีหวังที่จะใช้เป็นเส้นทางหลบหนีสำหรับชาวเกาหลีเหนือผู้แปรพักตร์หรือสายลับที่ต้องการหลบหนีออกจากระบอบการปกครองที่กดขี่ในประเทศ ข้อดีของการหนีไปที่ญี่ปุ่นคือ เมื่อทางรัฐบาลญี่ปุ่นเจอผู้ลี้ภัย พวกเขาจะทำการให้ความช่วยเหลือโดยการส่งต่อผู้ลี้ภัยไปยังเกาหลีใต้ต่อไป เพื่อใช้ชีวิตใหม่ในฐานะพลเมืองเกาหลีใต้ ฟังดูอาจจะเป็นเรื่องง่าย แต่ความเป็นจริงคือ การที่จะเดินเรือข้ามมหาสมุทรแห่งนี้เป็นไปได้ค่อนข้างยากมาก เพราะส่วนใหญ่แล้ว ชาวเกาหลีเหนือมีฐานะค่อนข้างยากจน เรือที่ใช้จึงเป็นแค่เรือประมงที่ใช้หาปลาเท่านั้น หากจะใช้ข้ามมหาสมุทรแล้วล่ะก็ ถ้าเสบียงไม่มากพอ เรือไม่แข็งแรงพอ เป็นไปได้ว่าเรืออาจจะถูกคลื่นซัดจนพังไปก่อน หรือไม่พวกเขาก็อาจจะหลงทิศอยู่กลางทะเล จนสุดท้ายก็ตายเพราะความหิวโหย เพราะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามักมีข่าวว่าพบเรือผี เรือมรณะ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเรือของผู้ลี้ภัยชาวเกาหลีเหนือขึ้นมาเกยหาดประเทศญี่ปุ่น และเรือเหล่านี้มักว่างเปล่า หรือบางครั้งจะมีการพบเห็นซากศพมนุษย์อยู่ในนั้น พรมแดนเกาหลีเหนือและจีน การแปรพักตร์หลบหนีออกจากเกาหลีเหนือเป็นเรื่องผิดกฎหมาย แต่หลายคนก็ยังเลือกที่จะเสี่ยง แน่นอนว่าจุดหมายที่ปลอดภัยสำหรับลี้ภัยคือเกาหลีใต้ แต่พื้นที่บริเวณชายแดนระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ เต็มไปด้วยกำลังทหารและกับระเบิด จึงทำให้หลายคนเลือกที่จะเดินทางขึ้นเหนือและเข้าไปทางประเทศจีนแทน ข่าวดีสำหรับการหลบหนีโดยช่องทางนี้คือ มักจะมีคนจีนที่รู้เส้นทางและทางหนีทีไล่ คอยให้ความช่วยเหลือสำหรับผู้หลบหนี และข่าวร้ายก็คือ คนเหล่านั้นไม่ได้หวังดีกับผู้ลี้ภัยขนาดนั้น เพราะส่วนมากผู้ลี้ภัยที่เป็นผู้หญิงมักจะถูกหลอกให้ค้าบริการ โชว์วาบหวิวผ่านช่องทางออนไลน์ในจีน และข่าวร้ายอีกอย่างคือ รัฐบาลจีนไม่ได้ต้อนรับพวกเขา เพราะถ้าหากผู้ลี้ภัยถูกทางการจีนจับได้ว่าหลบหนีออกมาจากเกาหลีเหนือ ทางการจีนจะส่งตัวผู้อพยพผิดกฎหมายกลับเกาหลีเหนือทันที ซึ่งผู้อพยพอาจถูกประหารชีวิต หรือถูกส่งตัวเข้าค่ายกักกันแรงงานต่อไปโทษฐานกบฏ เป็นนักกีฬาโอลิมปิก การเป็นนักกีฬาถือว่าเป็นวิธีที่ดีอีกหนึ่งวิธี เพราะนอกจากนักกีฬาเกาหลีเหนือจะได้เพลิดเพลินกับสิ่งอำนวยความสะดวกในประเทศประชาธิปไตยแล้ว พวกเขายังมีโอกาสอันดีที่จะใช้โอกาสนี้หลบหนีไม่กลับไปยังประเทศตนเองอีก เพราะถ้าหากคุณเป็นนักกีฬาที่ได้เหรียญและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ ท่านผู้นำเกาหลีเหนือก็พร้อมที่จะตบรางวัลให้รางวัลแก่ผู้ที่ได้เหรียญอย่างงาม แต่ถ้าหากกลับกัน เมื่อคุณกลับเกาหลีเหนือมือเปล่า ท่านผู้นำสุดเหี้ยมก็พร้อมที่จะลงโทษนักกีฬาเหล่านี้อย่างสาสมเช่นกัน เหตุผลนี้ทำให้นักกีฬาหลายคนไม่คิดจะกลับไปที่ประเทศบ้านเกิดอีก และใช้โอกาสนี้หลบหนีจากความยากจนและหลุดพ้นจากการลงโทษที่ไม่เป็นธรรม ทีมฟุตบอล เมื่อปี สองพันสิบ ที่ผ่านมา หลายคนอาจจะรู้ว่าเกาหลีเหนือก็เคยมีทีมฟุตบอลที่ได้ไปแข่งขันฟุตบอลโลกด้วย แต่ทว่าพวกเขาไม่ชนะใครเลยครั้งนั้น แถมยังโดนยิงประตูไปถึง สิบสอง ประตูจาก สาม เกม เพราะความอับอายครั้งนั้น ทำให้ท่านผู้นำไม่อยู่เฉย เพราะถือว่าพวกเขาได้สร้างความอับอายให้กับเกาหลีเหนือ นักเตะถูกลงโทษและประจานให้อายในที่สาธารณะและโค้ชที่คุมทีมในตอนนั้นก็ถูกไล่ไปทำงานก่อสร้าง เพราะฉะนั้นเมื่อมีการแข่งขันกีฬาแล้วทีมเกิดแพ้ขึ้นมา บรรดานักเตะโสมแดงหลายคนจึงมักจะขอทำเรื่องลี้ภัยออกนอกประเทศกันเพียบ แต่แน่นอนเมื่อทางการรู้เรื่องเข้า ในบรรดาสมาชิกครอบครัวของผู้ลี้ภัยก็จะถูกลงโทษตลอดสามชั่วอายุคน ในโทษฐานที่คุณเป็นกบฏ การเป็นแรงงานต่างด้าว เนื่องจากประเทศเกาหลีเหนือค่อนข้างยากจน รัฐบาลเกาหลีเหนือจึงเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมา โดยใช้ทรัพยากรที่พวกเขามีให้เกิดประโยชน์ นั่นก็คือการใช้ทรัพยากรมนุษย์ พวกเขามีการหารายได้จากการส่งประชาชนไปทำงานเป็นแรงงานต่างด้าวในต่างประเทศหลายประเทศเช่น ประเทศจีนและประเทศรัสเซีย และโดยเฉพาะในช่วงการเตรียมความพร้อมในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่รัสเซียที่ผ่านมา แรงงานเกาหลีเหนือหลายต่อหลายคนต้องถูกบังคับไปทำงานอย่างหนักเพื่อแลกกับรายได้ และมีหลายคนที่ต้องเสียชีวิตจากการใช้แรงงาน รวมถึงยังมีการคุมเข้มเพื่อไม่ให้แรงงานเหล่านั้นหลบหนีได้ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีใครหนีออกไปจากการขายแรงงานตรงนี้ได้ เพราะมันก็มีบางคนที่หลบหนีออกไปได้เช่นกัน ถึงการทำเช่นนี้มันจะดูเสี่ยงอันตราย แต่การที่อยู่ในวงจรนี้มันก็เสี่ยงตายไม่แพ้กัน คณะทูตานุทูตเกาหลีเหนือ วิธีนี้ถือว่าเป็นวิธีที่ดีสำหรับการหลบหนีจากโลกเกาหลีเหนือที่สุดจะแร้นแค้นของบรรดาคณะเอกอัครราชทูต การเป็นทูตระหว่างประเทศที่เราเคยเห็นมา ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาค่อนข้างจะสบาย แต่ตรงกันข้ามกับเอกอัครราชทูตของเกาหลีเหนือ ที่ถึงเกาหลีเหนือจะมีทูตเหมือนกันกับประเทศอื่นๆที่ประจำการอยู่ในประเทศประชาธิปไตยต่างๆ แต่ชีวิตของคนเหล่านี้กลับไม่ได้สุขสบาย เพราะหลายคนต้องอยู่อย่างยากจน ซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เอกอัครราชทูตเกาหลีเหนือที่อียิปต์เขาตัดสินใจแปลพักไปยังสหรัฐอเมริกาเพื่อหนีความยากจน และในปี สองพันสิบหก นักการทูตอาวุโสคนหนึ่ง พร้อมกับภรรยาและลูกๆที่อยู่ในสหราชอาณาจักร ก็แปรพักและย้ายครอบครัวไปอยู่ที่เกาหลีใต้ ซึ่งแน่นอนว่าเกาหลีใต้พร้อมอ้าแขนรับพวกเขาอย่างเต็มใจ สายการบินแอร์โครยอ สายการบินแอร์โครยอเป็นสายการบินประจำชาติของเกาหลีเหนือ ดำเนินการโดยรัฐบาลที่มีศูนย์บัญชาการในเขตซูนันกรุงเปียงยาง โดยให้บริการเที่ยวบินประจำและเที่ยวบินพิเศษไปยังจุดหมายปลายทางในทวีปเอเชียและยุโรป สายการบินแอร์โครยอเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องคุณภาพที่ต่ำมาก และยังเป็นสายการบินหนึ่งดาวเพียงสายการบินเดียวในโลกโดยข้อเสียของแอร์โครยอที่มีมากมายไม่ว่าจะเป็นสภาพเครื่องที่เก่ามาก เพราะเป็นเครื่องบินเก่าของโซเวียต แถมยังมีโฆษณาชวนเชื่อบนเครื่องบินอีกเพียบ แต่ถึงอย่างนั้นสายการบินแอร์โครยอก็พอมีข้อดีอยู่บ้างสำหรับใครที่อยากจะออกนอกประเทศเกาหลีเหนือ เพื่อไปใช้ชีวิตใหม่ในประเทศเสรีต่างๆ เพราะมันถูกใช้เป็นช่องทางหลบหนีของชาวเกาหลีเหนือ เพื่อออกจากประเทศนั่นเองแต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะสามารถใช้ช่องทางนี้ได้ เพราะถ้าหากไม่ได้เป็นคนของสายการบิน หรือเป็นนักการเมืองชั้นสูงแล้วล่ะก็ คงเป็นเรื่องยากที่จะหลบหนีทางช่องทางนี้ โครงการนักเรียนแลกเปลี่ยน โลกที่สุดแสนจะโดดเดี่ยวอย่างเกาหลีเหนือเองก็มีโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนเหมือนอย่างโลกภายนอกทั่วไป เพราะในแต่ละปีจะมีนักเรียนเกาหลีเหนือหลายคนที่ได้รับโอกาสเข้าโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนกับประเทศจีน เพื่อศึกษาและเก็บเกี่ยวความรู้กลับมาช่วยพัฒนาบ้านเกิด นี่ถือว่าเป็นข้อดีที่นักเรียนของเกาหลีเหนือหลายคนที่ได้เห็นโลกกว้างมากขึ้น แต่ด้วยการมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน เป็นการที่ได้ออกนอกประเทศโดยรัฐบาลเกาหลีเหนือโดยตรง ทำให้มีนักเรียนหลายต่อหลายคนไม่ได้มาแค่ศึกษาเล่าเรียนเท่านั้น เพราะมีหลายคนที่ใช้โอกาสนี้หลบหนีออกนอกประเทศเช่นกัน และก็มีทั้งผู้ที่ทำสำเร็จและไม่สำเร็จ โดยประเทศปลายทางที่พวกเขาอยากไปก็คงไม่พ้นเกาหลีใต้ที่พร้อมจะมอบสัญชาติให้กับพวกเขานั่นเอง